นางแหวน
ขา
อะไรอะ ทำอะไรลูกชายฉันฮะ
เปล่านะคะก็แหวนก็เช็ดตัวให้คุณเออยู่คุณนายก็เห็นนี่คะ
เช็ดตัวบ้าบออะไรกันขึ้นไปแทบจะกอดกันอยู่แล้วเนี่ยฮะใครสั่งใครสอนแก
แหวน
คุณเน เหมือนในละครเลยอะ คุณเอขา คุณเอปล่อยแหวนเถอะค่ะ
แหวนจ๋า
คุณเออย่าทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
ใครที่ไหนจะมาเห็นฮะ แหวนรอฉันอยู่ใช่ไหม
แหวนจะรอคุณเอทำไมล่ะคะคุณเอก็มีแม่ดารานั่นอยู่แล้วทั้งคนน่ะ
แม่นั่นน่ะเขาตามฉันมาเอง ฉันไม่ได้ชอบเขาซะหน่อย แหวนยังดีกว่าเขาต้องเยอะ
แล้วคุณเอ ก็ แล้ว คุณเอ อะ บ้า เออ คือ แล้วคุณเอชอบแบบหรือเปล่าล่ะคะ
ชอบสิจ๊ะ ไม่อย่างนั้นน่ะ อยากจะอยู่ใกล้แหวนอย่างนี้เหรอ
ตาเอ นางแหวน
ขา
อะไรอะ ทำอะไรลูกชายฉันฮะ
เปล่านะคะก็แหวนก็เช็ดตัวให้คุณเออยู่คุณนายก็เห็นนี่คะ
เช็ดตัวบ้าบออะไรกันขึ้นไปแทบจะกอดกันอยู่แล้วเนี่ยฮะใครสั่งใครสอนแก
คืออย่างนี้ค่ะคุณนายเนี่ยแหวนเช็ดแขนข้างนี้ไม่ถึงอะค่ะแหวนก็เลยต้องมานั่งเช็ดอย่างเงี้ยค่ะคุณนายแหวนก็เลยต้อง
นี่ออกไปเลยนะออกไปเลยไม่ต้องมาเช็ดแล้วไป ยัง นี่ ตาเอ
เฮ้ย แม่
ก็ดีแล้ว ลุกขึ้นมาพูดกันให้รู้เรื่องเลยนะ
พูดอะไรตอนนี้เรา ง่วงนอนอ่ะคุยพรุ่งนี้เหรอแม่
ง่วงนอนเหรอเปียกอย่างนี้ยังนอนได้เหรอนี่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาพูดให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้
แม่
แกจะทำเป็นทองไม่รู้ร้อนอีกไม่ได้แล้วนะ แม่ขอสั่งให้แกเลิกคบกับนางดารานั่น
ผมก็ไม่ได้จริงจังอะไรสักหน่อยเขาเข้ามาหาผมเองอ่ะ
ใครจะเข้าหาใครก่อนยังไงแม่ก็ไม่ไว้ใจแกหรอก ถ้าเกิดแกพลาดขึ้นมาล่ะ แล้วแม่นั่นจับแกไม่ปล่อยแม่ไม่อกแตกตายเหรอ เพราะฉะนั้นแกต้องเลิกคบกับมัน แล้วก็ต้องเอาใจหนูขวัญให้มากขึ้นด้วย
ผมก็ทำอยู่นี่ไง
แต่ไอ้ที่แกทำมันยังน้อยไป แม่ยังไม่เห็นใครดีแล้วก็เหมาะกับแกได้เท่ากับหนูขวัญอีกแล้ว แล้วแกก็ห้ามคว้าใครมาเป็นเมียด้วยนะแม่ไม่ยอมจริงด้วย
งั้นแม่ต้องช่วยผมหน่อย
จะให้แม่ช่วยอะไรอีกล่ะ
จับจองมิ่งขวัญไว้ให้กับผม ขอมั่นมิ่งขวัญไว้
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวันให้ฉันก้าวเดินอยากพบหน้ากันสบสายตากันคิดถึงเหลือเกิน เมื่อไรความห่างเหินจะจบสิ้นลงสักที